ในวันนี้นะครับผมได้พาทุกท่านเดินทางมาอยู่กันที่บริเวณหาด EOD ซึ่งตั้งอยู่บริเวณ กองการบินทหารเรือกองเรือยุทธการ หรือสนามบินอู่ตะเภานะครับ อยู่ในเขตพื้นที่อำเภอบ้านฉางจังหวัดระยอง สืบเนื่องมาจากว่าชายหาดที่สวยงามแห่งนี้แหละนะครับ ในวันนี้ผมจะพาทุกท่านมา ติดตามกับเหตุการณ์หนึ่งซึ่งเชื่อได้ว่าจะทำให้ทุกท่านนั้น ไม่อยากจะกระพริบตาไปไหนอย่างแน่นอน นะครับ และจุดที่ผมกำลังหยุดกล้องในเวลานี้ หากทุกท่านสังเกตไปบนพื้นทรายนะครับ ทุกท่านจะเห็นเป็นตะปุ่มตะป่ำมากมาย สิ่งที่ทุกท่านเห็นอยู่ในตอนนี้ไม่ใช่โขดหินสวยงามหรือหินใสนะครับ ที่ประดับประดาอยู่บริเวณชายหาด แต่เป็น ฝูงแมงกะพรุนจำนวนมหาศาลนับพันนับหมื่นตัวเลยทีเดียว ที่มาเกยอยู่บริเวณเนินทรายของชายหาด EOD แห่งนี้ทำให้นักท่องเที่ยวที่เดินทางมาท่องเที่ยวบริเวณชายหาดแห่งนี้นั้น ต่างพากัน แตกตื่นแล้วก็ไม่เคยพบกับปรากฏการณ์เช่นนี้มาก่อนนะครับ ซึ่งในเบื้องต้นผมเองนั้นยังไม่ทราบว่าแมงกะพรุนที่ปรากฏจำนวนมากมายมหาศาลอยู่ตรงจุดนี้นั้น เป็นแมงกะพรุนชนิดใด แต่ผมเองก็จะไม่ไปสัมผัสนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ เดี๋ยวจะให้ทุกท่านนั้นได้รับชมกันอย่างใกล้ชิด นี่นะครับ เป็นแมงกะพรุนจำนวนมากเลยทีเดียว มีขนาดเท่ากับกำปั้นมือนะครับ จำนวนนับพันนับหมื่นตัวเลยทีเดียว ที่มาเกยอยู่ตรงนี้ตั้งแต่ช่วงเช้าของวันนี้แหละนะครับ ซึ่งผมเองนั้นก็ยังไม่ทราบสาเหตุว่า เกิดจากอะไร แต่ในช่วง 1-2 วันที่ผ่านมานี้ พื้นที่อากาศ สภาพอากาศในเขตพื้นที่อำเภอบ้านฉางจังหวัดระยอง และพื้นที่ของอำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรีนั้น ค่อนข้างมีสภาวะอากาศที่ร้อน นะครับ ร้อนมากกว่าปกติ จึงไม่ทราบว่าเป็นสาเหตุที่ทำให้แมงกะพรุนจำนวนมากนั้น มาเกย ตื้นอยู่บริเวณชายหาด ซึ่ง หากมองกันแล้ว แมงกะพรุนจำนวนมหาศาลนี้ น่าจะมาเกยตื้นพีชีพอยู่ที่บริเวณชายหาดแห่งนี้นะครับ นี่นะครับก็เป็นภาพ อีกมุมหนึ่งของความสวยงามไปอีกแบบหนึ่ง แต่หากนักท่องเที่ยวที่เห็นแมงกะพรุนจำนวนมากลักษณะเช่นนี้ ผมขอแนะนำว่าอย่าเข้าไปใกล้ดีกว่านะครับ เนื่องจากว่าผมเองนั้นก็ยังไม่มีข้อมูลและมีความรู้มากพอว่าแมงกะพรุนต่างสายพันธุ์ ที่อยู่บริเวณนี้นั้น จะมีพิษ หากเราไปถูกตัวของเขานะครับ หรือไม่แต่อย่างใด ทางที่ดีก็ควรหลีกเลี่ยงดีกว่านะครับ ตอนนี้ก็เป็นช่วงที่น้ำขึ้นแล้ว แมงกะพรุนที่เกยตื้นพีชีพ บางตัวที่ยัง มีชีวิตอยู่ก็จะกลับคืนสู่ท้องทะเลนะครับ นี่นะครับ ก็ นับเป็นปรากฏการณ์ที่ หาชมได้ยาก ผมจึงได้มาเก็บภาพบรรยากาศที่บริเวณชายหาดสวยงามแห่งนี้ให้ทุกท่านได้ชมกันแล้วนะครับ เอาละครับก่อนจะจากกันไปในวันนี้ก็ขอแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวชายหาด EOD แห่งนี้ ซึ่งนักท่องเที่ยวท่านใดที่ชอบธรรมชาติทางทะเลที่สวยงาม ก็สามารถเดินทางมาท่องเที่ยวได้ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวทางทะเลที่มีความสงบ และมีที่พักติดชายหาดเลยทีเดียว รับรองว่ามีความปลอดภัยและเป็นพื้นที่ส่วนตัวอย่างมากนะครับ และมีความสวยงามในช่วงพระอาทิตย์ขึ้น และพระอาทิตย์ตกดินของทุกๆวัน ก็สามารถมาถ่ายรูปชมความสวยงามกันได้ในสถานที่แห่งนี้ เอาละครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดี สวัสดีครับ